พี่เดียเช็ดหน่อยแจ้งวัฒนะแผ่นดินไหว มันทรุดหรือแผ่นดินไหวสองเก้าไม่รับ ทำไมไม่ชัด มันโฟกัสไงเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเช็คนิดนึง เอ่อ ใช่กล้องไม่ไม่โฟกัส เดี๋ยวเช็คคุณนายหน่อย คุณนาย
จ้าพี่เดีย
รอเขาตอบกลับแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
สั่งเขาไปตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว
จ้า
เฮ้ยเขาบอกศูนย์ราชการมันทรุดเหรอ
ซุดซุดใช่ค่ะพี่กำลังกำลังอพยพคน
ไม่ได้แผ่นดินไหวใช่ไหม
มันได้รับการสั่นมีแรงสั่นสะเทือนข้างบนด้วย
อ๋อมีแรงสั่นสะเทือนข้างบนใช่ไหม
ก็มันน่าจะทรุดตั้งแต่ตอนรอบแรก แต่ว่าเอ่ออาคารอะไรวะที่เห็นหนูดูข่าวเมื่อกี้ว่าได้รับแรงสั่นสะเทือน น่าจะน่าจะ aftershock อีกอ่ะ
อ๋อเหรอโหนี่ผ่านมาตั้งกี่วันแล้ววะยัง
อืม
aftershock อยู่เหรอวะเนี่ย
ไม่แต่พม่ามันยังไม่หยุดไงพี่ มันยังมีอยู่ไง
อ๋อ ยังมีอยู่ใช่ไหมแล้วนี่ไป
ใช่
คือเราจะออกไปที่หน้างานตรงจตุจักรเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
หนูอยู่ตรงพวกพวกที่กู้ภัยเขาเขาต้องการของ พี่เดียวใช่ไหมว่าของไปลงอะไปลงกองอำนวยการเนี่ยมันไม่ถึงข้างในพี่
อ้าว
ข้างในเขาไม่ได้รับ คือมันเยอะ แต่คุณไม่ไม่ได้กระจายของไปว่า คือกระจายไปแบบ เอาจริงนะคนที่มันอยู่ข้างในอะพี่ที่กำลังเก็บกู้เนี่ย มันไม่ได้
เอ้า
หนูต้องวิ่งเอาเข้าไป คือจะให้ คือไม่อีกองอำนวยการคือกรุงเทพเป็นคนดูแลไงเข้าใจปะ
อ่า
ต้องให้ร่วมเนี่ย วิ่งไปขอ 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 วิ่งไปเบิกปัญญาอ่อนไหม
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ไปไม่
คนแม่งทำงานเหนื่อยแต่ห่า
ไม่ไปจัดสรรข้างในไปเลยอ่ะ ทำไมต้องไปทิ้งไว้ตรงกอง
ไม่รู้มัน
เนี่ยมันเวลามันเกิดอุทกภัยทีไรมันจะเป็นแบบเนี้ยชอบเอาของไปกองแล้วก็แม่งก็ไม่ไปแจกกัน แล้วก็ยืนถ่ายรูป
ก็หนูถึงเอาถังน้ำแข็งไปลงไงหนูบอกเฮ้ยพี่น้ำเราน่ะมันเยอะนะแต่มันร้อนใครมันจะกินไหววะตากแดดอย่างนั้นต้องมีถังแช่เขาดิ
เออ เออ เออ
หนูก็เอาไปลงสิบถัง
อืม
น้ำแข็งอีกทุกวันหนูหาให้ทุกวันเลยน้ำแข็งอะ
อืม
แล้วเมื่อวานพี่ไทยเขาก็ขอถังน้ำแข็งเอาไว้ตรงตรงรถขุดเลยอะตรงนั้นไม่มีน้ำจะกินนะ
โอ้ตาย
ต้องคิด เอาเข้าไปอะ หนูเอาเข้าเอาถังเข้าไปข้างในอะสองจุดสองถังใหญ่แล้วก็ตรงที่พี่ไทยอยู่อะ ตรงนั้นมันจะเห็นศพหมดเลยพี่ตรงนั้นถังถังกลาง น้ำคงน้ำแข็งก็เย็นเข้าหมด
แล้วตอนเนี้ยเขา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 คิดว่าคนที่น่าจะติดอยู่ข้างในอะประมาณกี่คนแล้วตอนนี้อ้อ
เจ็ดตอนนี้ที่ยังเหลือน่าจะเจ็ดสิบแปดคนที่ยังค้างอยู่
อยู่ข้างในน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เจ็ดสิบแปด
น่าจะไม่น่าจะรอดเนอะ
ไม่น่าจะรอด คือวันเนี้ยวันเนี้ยวันสุดท้ายแล้ว เจ็ดสิบสองชั่วโมงเมื่อไหร่คือ ก็ต้องก็ต้องเก็บกู้แล้วมันเหม็นมันเริ่มเหม็นแล้วพี่เดีย
จริงป่ะ
เออเมื่อวานหนูเข้าไปตรงพี่ท็อปพี่ไทยยืนน่ะมันเริ่มมีกลิ่นแล้วลมใช่ไหมมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้ว
อืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดียได้ได้ไอ้นี่เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพี่เดีย อ่าโทรบอกอ้อเลย อาจจะให้ลูกน้องวิ่งไปให้
ได้ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปรอนั่งงานจ้าจ้าสวัสดีจ้า
จ้ะจ้ะ ได้จ้ะ thank you จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่เดียค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับต้นอ้อเป็นหนึ่งนะเช็คกันหน้างานแบบนี้เลย นะครับเพราะว่า น้องเนี่ย ตอนนี้คือก็ อ่า อยู่หน้างานตลอด นะครับนะแล้วก็ มันต้องมีศูนย์คือจริงๆแล้วอ่ะคนน่ะที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันค่อนข้างเยอะพี่ เยอะจริงๆนะแต่ของเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่มันจะต้องมานั่งขอนั่งเบิกซึ่งมันตลกมาก จริงๆกองอำนวยการเข้าใจ นะแต่จริงๆแล้วมันได้มีบุคลากรในการจัดสรร นะในสิ่งที่มันจำเป็นหน้างานซึ่งต้องเข้าไปเอง นะกลายเป็นว่าอ้อต้องแบกเข้าไปอย่างเงี้ย นะ เนี่ย คือคือบ้านเรามันจะเป็นแบบเนี้ย มายืนถ่ายลงถ่ายรูปไอ้เหี้ยไร้สาระ โคตรไร้สาระเนี่ย ตั้งแต่น้ำท่วมแล้ววันนั้นผมก็ด่าไปทีแล้วไอ้อ้อมันโทรมาปรึกษามันมันเหนื่อยไง แล้วมันก็โทรมาแบบพี่เดียวโหหนูปวดหัวมากข้าวของไปไม่ถึงบ้านประชาชนมัวแต่เอามาวางกองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นี่เอาอีกแล้ว คือหน้างานตอนนี้ตรงพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยนะครับ ถ้าครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงเมื่อไหร่ มันจะต้องเคลียร์พื้นที่แล้วเพราะมั่นใจแล้วว่าไม่น่าจะมีผู้รอดชีวิต นะครับ มันก็ต้องยกแผ่นปงแผ่นปูนออกมาแบบไม่ต้องใช้ความระมัดระวังในการตามหาแล้วอะเข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ นะซึ่งตรงนั้นน่ะมันร้อนมาก พี่มันไม่ใช่ร้อนแดดอย่างเดียวมันมีฝุ่นด้วยอะไรด้วยนะเมื่อวานก็เห็นอ้อเอาแมสไปให้นะโหแบบเยอะมากอ่ะมีทั้งต้องใช้แมสผ้าเย็น เครื่องดื่มชูกำลังน้ำเปล่าแล้วมันร้อนแบบนั้นน่ะ แม่งจะให้มึงเอาน้ำเปล่าแบบไม่เย็นไปกินมันก็ใช่เรื่องใช่ป่ะ ใช่ฮะ เนี่ยเนี่ยต้องเวลาคุยต้องคุยกับคนที่เขาอยู่หน้างาน เขาอยู่หน้างานทุกวันเราจะรู้แล้วว่าเขาเจอกับปัญหาอะไรฉะนั้นทางฝ่ายของศูนย์อำนวยการเนี่ยนะครับถ้าต้นอ้อมันได้รับความรู้สึกแบบนี้พวกพี่อ่ะจะต้อง action ละ จะต้องเข้าไปได้ละนะครับ ไม่ใช่กู้ภัยต้องไปนั่งเบิก ไอ้ห่ามันไม่ได้สากลโรงเรียนนะมึงไอ้ห่า ที่จะเอาอะไรทีต้องเบิกต้องเบิกอันไหนที่มันสมควรที่คือบุคลากรเยอะแยะนั่งกันนั่งกันทำไมกูไม่เข้าใจเหมือนกันนะเข้าไปดูหน้างานเดี๋ยวว่าเขาขาดอะไรต้องการอะไร ปากก็มีก็ถามเขาไปสิถามเขาไปเลยต้องการอะไรบ้างตอนนี้ทางศูนย์อำนวยการตอนนี้เรามีของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องการไหมนู่นนี่นั่น ไม่ใช่นั่งกันแบบสลอนไอ้เหี้ย นี่อยากจะพูด พูดแล้วเดี๋ยวก็หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่อยากจะพูด นะ เรา เรารู้ว่าตอนนี้เราแม่งอาการไม่ดีเราก็ช่วยเหลือในทิศทางอื่นในด้านอื่นเข้าใจป่ะ นะเมื่อวานอ้อช่วยเยอะ เยอะแหละ คือคือต้องบอกก่อนนะ การเสียสละของคนแต่ละคนมันเสียสละไม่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 เหมือนกันนะ นะ อ้อเนี่ยมันก็ระดมนะเพื่อจะต้องช่วยเหลือเมื่อวานมันก็โทรมาพี่เดียถังน้ำแข็งเอาตรงไหนพี่ผมก็ส่งไปเฮ้ยใกล้สุดก็คือน้ำแข็งเดลมิด นะ น้ำแข็งเดลมิดมันก็ไปสั่งน้ำแข็งสั่งถังสั่งอะไรไปตั้ง สิบถังเมื่อกี้ที่มันบอกอะนะ สุดๆใช่ไหม พวกนี้สู้เคนายไม่ได้เลยพี่นะ <laughs> นะ ก็อย่างที่เดียบอกแหละคือ เราก็พยายามทำทุกอย่างที่สามารถจะประสานงานให้มันลงตัวได้เพราะว่าพี่ๆที่เป็นกู้ภัยแต่ละคนเขาเหนื่อยนะมึง เขาไม่ได้มี เงินเดือนเขาไม่ได้มีอะไรเขามาด้วยใจกันนะไอ้ห่ามึงก็ต้องให้ใจเขาบ้างนะ วันเสาร์ดูไลฟ์พี่ท็อปดูแกเหนื่อยมากรวมถึงผู้ช่วยเหลือทุกคนทุกคนมันเหนื่อยหมดอะพี่มันทั้งฝุ่นทั้งอะไร ช่วยส่งข่าวด้วยนะคะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมีปัญหาค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้คุยกับต้นอ้อแล้ว คือจริงๆแล้วตอนนี้คือปัญหามันคือทาง อ่าพม่าเนี่ยเขายังมี อ่าตัวของ การสั่นสะเทือนอยู่ after shock อยู่อ่ะ บางจุดในประเทศไทยมันก็เลยมีการสั่นสะเทือนนะ น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะอย่างที่อ้อบอกนะว่าครั้งแรกอ่ะมันคงมีอาการนั่นแหละพอมาสั่นสะเทือนอีกทีหนึ่งมันก็เลย มีการทรุดตัวแล้ว